ช่วงเวลาน้ำทะเลขึ้นจนเกือบสูงสุด เหมาะแก่การนำพาร่างกายอันหนักอึ้งและไข่ที่เต็มท้องขึ้นมาบนชายหาด เพราะจะช่วยย่นระยะทาง เวลา และลดการสูญเสียพลังงานในการหาที่วางไข่ รวมถึงให้แน่ใจว่า น้ำทะเลจะไม่ขึ้นมาท่วมลูกๆของมัน ชายหาดที่เงียบสงบ ปราศจากสัตว์ผู้ล่า สิ่งปลูกสร้าง แสงไฟ และมนุษย์รบกวน เป็นที่ที่เหมาะสำหรับมัน เพราะเมื่อใดที่ถูกรบกวน มันจะบ่ายหน้ากลับลงสู่ท้องทะเล เมื่อหาทำเลเหมาะสมได้ แม่เต่าจะขุดหลุมเพื่อวางไข่ทันทีเพียงไม่นาน ภารกิจก็เสร็จสิ้น ทิ้งลูกเต่าตัวน้อยๆให้เผชิญชีวิตด้วยตนเองไว้เบื้องหลัง นับจากที่แม่เต่าเดินกลับลงทะเลไปแล้ว เราไม่อาจล่วงรู้เลยว่าพวกมันเดินทางไปยังที่ใดห่างออกไปจากชายฝั่งของอำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร เป็นที่ตั้งของหมู่เกาะซิมิลัน ที่นี่เคยได้รับการยกย่องจากนิตยสารสกินไดวิ่งของสหรัฐอเมริกา ว่าเป็นหมู่เกาะที่มีความงามทั้งบนบกและใต้น้ำ ติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก ใต้ท้องทะเลสีครามของซิมิลัน มีพื้นที่แนวปะการังรวมกันมากกว่า สามพันห้าร้อย ไร่ ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง และนี่คือหนึ่งในเก้าของหมู่เกาะซิมิลัน ที่เป็นแหล่งวางไข่ของบรรดาแม่เต่าตนุแห่งท้องทะเลอันดามัน เกาะหนึ่งหรือเกาะหูยง เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล อยู่ในความดูแลของกองทัพเรือ ร่วมกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน ลูกเต่าจำนวนนับหมื่นนับแสน รวมถึงพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์หลายต่อหลายรุ่น ได้ถือกำเนิดเกิดจากใต้ผืนทรายแห่งนี้ ภูเก็ต สถานตากอากาศเลื่องชื่อของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ย้อนหลังกลับไปราว ห้าสิบ ปีก่อน ชายหาดหลายแห่งของจังหวัดภูเก็ตและพังงา มีความเงียบสงบ ปราศจากแสงไฟ เหมาะแก่การวางไข่ของเต่ามะเฟืองและเต่าหญ้า เฉพาะบริเวณหาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเพียงแห่งเดียว มีเต่าหญ้าและเต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่มากกว่า สี่ร้อย ครั้งต่อปี แต่ปัจจุบันมีเต่าขึ้นมาวางไข่เพียงปีละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ครั้งเท่านั้น อาจเพราะหลังจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อครั้งที่รัฐบาลอนุญาตให้ทำสัมปทานเก็บไข่เต่าทะเลได้ ไข่เต่าจำนวนมหาศาลจึงถูกขุดขึ้นมาขาย อีกทั้งยังมีข้อกำหนดให้ผู้รับสัมปทานเพาะพันธุ์และปล่อยลูกเต่าลงทะเลเพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้น จำนวนลูกเต่าเพียงน้อยนิดที่ปล่อยกลับลงสู่ทะเล จึงไม่สามารถชดเชยการทำลายพันธุ์เต่าทะเลได้ ประชากรของเต่าหญ้ากับเต่ามะเฟืองจึงลดลงอย่างรวดเร็ว ในอดีตพบว่ามีแหล่งวางไข่ของเต่าทะเล ทั้งฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทย รวมกันมากกว่า ห้าสิบ แห่ง พฤติกรรมการเลือกแหล่งวางไข่ของเต่าแต่ละชนิดจะต่างกันไป โดยเต่ามะเฟืองและเต่าหญ้า จะเลือกบริเวณชายหาดบนแผ่นดินใหญ่ อย่างหาดไม้ขาวของจังหวัดภูเก็ต ชายหาดบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาลำปี หาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงา และหาดประพาสจังหวัดระนอง ส่วนเต่ากระและเต่าตนุจะเลือกขึ้นวางไข่บริเวณชายหาดของเกาะต่างๆ ที่ตั้งอยู่กลางทะเล อย่างเกาะคราม เกาะอีราและเกาะจาน จังหวัดชลบุรี เกาะกระจังหวัดนครศรีธรรมราช เกาะพระทองเกาะหนึ่งจังหวัดพังงา และเกาะตะรุเตาจังหวัดสตูล แต่ปัจจุบันชายหาดที่เคยเป็นแหล่งวางไข่ของเต่าทะเลส่วนใหญ่ ได้กลายสภาพเป็นแหล่งท่องเที่ยว นิคมอุตสาหกรรม และท่าเรือน้ำลึกไปแล้ว ความเงียบสงบเลือนหายไป มีแสงไฟจากร้านค้าเข้ามาแทนที่แสงสว่างของดวงจันทร์ ทุกวันนี้แหล่งวางไข่ของเต่าทะเลมีเหลืออยู่เพียงสิบแห่งเท่านั้น เมื่อแม่เต่าทั้งหลายต้องประสบปัญหาแหล่งวางไข่ลดน้อยลง และบางครั้งไม่สามารถวางไข่ณแหล่งเดิมได้ คำถามที่ตามมาก็คือ พวกมันจะทำอย่างไร จำนวนประชากรเต่าทะเลที่ลดลงอย่างรวดเร็ว ส่วนหนึ่งเกิดจากตัวของมันเอง ไม่ว่าจะเป็นอัตราการรอดที่ลูกเต่าทะเล หนึ่งพัน ตัว จะสามารถมีชีวิตรอด และเติบโตกลับมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้น หรือจะเป็นการกำหนดเพศของลูกเต่าทะเลแต่ละตัว โดยอุณหภูมิภายในหลุมเพาะฟัก ซึ่งมีส่วนที่ทำให้เต่าทะเลตกอยู่ในภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ โดยเฉพาะสภาวะโลกร้อนในปัจจุบันที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงขึ้น เพราะหากภายในหลุมเพาะฟักมีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลูกเต่าที่ออกมาจะเป็นเพศเมียทั้งหมด ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ทั้งหมดก็จะเป็นเพศผู้ แต่ถ้าอุณหภูมิประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส ก็จะมีปริมาณของลูกเต่าทั้งสองเพศเท่าๆกันเมื่ออุณหภูมิโลกสูงขึ้น ลูกเต่าก็มีอัตราส่วนของเพศเมียมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลถึงโอกาสในการขยายพันธุ์ของเต่าทะเลก็เป็นไปได้ยากขึ้นเช่นกัน
สิบสี่
อย่างไข่เต่าตนุทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้
หก
เลยกำหนดวันที่จะฟักเป็นตัวมากกว่า เจ็ด วันแล้ว
โดยทั่วไปไข่เต่ามันก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ วันที่จะวางไข่ ไอ้ที่มันจะฟักออกมาเป็นตัว เห็นสีดำดำดำๆตรงนี้ก็จะเป็นพวกเชื้อราที่เกิดขึ้นหลังจากที่มันไม่ฟักไข่ก็จะเริ่มเสีย แต่ธรรมดาถ้าเราเปิดเข้าไปดูเนี่ย นี่จะเห็นว่าไข่ขาวเสียหมดแล้ว ไข่แดงก็เสียแล้ว แต่ว่าจะไม่เห็นตัวอ่อนข้างในเลย มันก็เป็นเพราะว่าไข่เนี่ยไม่ได้รับการผสม งั้นปัญหาที่สำคัญก็คือเป็นปัญหาของเต่าตัวผู้ที่อาจจะมีน้อย ซึ่งปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น เพราะว่า ด้วยการที่เพศของไข่เต่าเนี่ยถูกควบคุมโดยอุณหภูมิ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างปัจจุบันที่มีโลกที่ร้อนขึ้นอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่เต่าจะถูกฟักออกมาเป็นตัวเมียมากขึ้น พอเต่าตัวเมียมากเกินไปเนี่ยเต่าตัวผู้ไม่มีนี้การผสมของไข่ก็จะน้อยลง
แม่เต่าทะเลหนึ่งตัวจะต้องผสมพันธุ์และเก็บสะสมน้ำเชื้อจากตัวผู้ประมาณ
ก่อน ขอถ่ายรูป
สองถึงสาม ตัว
ทางนี้โอเค
จึงจะเพียงพอสำหรับการวางไข่ในหนึ่งฤดูกาล
อันนี้ก็ถ่ายทีนึง
เมื่อแม่พันธุ์มีมากกว่าพ่อพันธุ์หลายเท่าตัว
ก็คือในไข่ชุดนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยมีปัญหา
ปริมาณน้ำเชื้อสำหรับใช้ผสมกับไข่
ไข่มันเสียทั้งหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
จึงไม่เพียงพอ ทำให้ไข่บางส่วนไม่ได้รับการผสมและไม่สามารถปฏิสนธิเป็นตัวได้ และนี่คืออีกหนึ่งวิกฤตที่เต่าทะเลกำลังเผชิญอยู่ หลังจากรอมาหลายคืน ในที่สุด แม่โรตารี่ก็กลับมาวางไข่ และคืนนี้เอง ดอกเตอร์ก้องเกียรติจะติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณดาวเทียมของเขาไปกับแม่โรตารี่ หลังจากที่เธอวางไข่เสร็จแล้ว แม่เต่าจะเว้นช่วงไปประมาณ สองถึงสี่ ปี เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการขยายเผ่าพันธุ์ของมันในครั้งต่อไป กว่าเต่าทะเลเพศเมียจะทำหน้าที่เป็นแม่พันธุ์ได้ ต้องใช้เวลายาวนานกว่า สิบถึงสิบห้า ปี โดยขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของร่างกายและแหล่งอาหารด้วย แม่โรตารี่ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ไข่จำนวนนับร้อยฟองก็ลงไปเรียงรายอยู่ที่ก้นหลุม เพื่อรอวันครบกำหนดที่จะฟักออกมาเป็นลูกเต่าตัวน้อย เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ แม่เต่าจะกลบหลุมให้ลูกๆของมันเป็นอย่างดี เพื่อให้แน่ใจว่าปลอดภัยจากศัตรู ทุกครั้งที่แม่โรตารี่ขึ้นมาวางไข่บนชายหาดของเกาะหนึ่ง หน้าที่ของเธอมีเพียงวางไข่ให้เสร็จและรีบกลับลงทะเลให้เร็วที่สุด แต่คราวนี้เธอจะได้รับหน้าที่เพิ่มขึ้น เพราะถูกติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณดาวเทียมไปด้วย ประเทศไทยเริ่มดำเนินการติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณดาวเทียม เพื่อติดตามการเดินทางของเต่าทะเลครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่น กับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของไทย เต่าทะเลตัวแรกที่ได้รับการติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณดาวเทียม เป็นลูกเต่าตนุอายุเพียงหนึ่งปีเศษ มีชื่อว่าพันวา เพราะมันถูกปล่อยจากบริเวณท่าเทียบเรือของสถาบันวิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเล ชายฝั่งทะเล และป่าชายเลน บริเวณแหลมพันวา จังหวัดภูเก็ต เมื่อตรวจสอบการเดินทางของพันวา จากสัญญาณดาวเทียมที่บันทึกข้อมูลไว้ พบว่า มันว่ายน้ำสามวัน รวมเป็นระยะทางประมาณ สี่จุดสี่ กิโลเมตร ไปอาศัยยังบริเวณอ่าวพังงาของจังหวัดพังงา ครั้งนั้น นับเป็นก้าวแรกของงานวิจัยเรื่องการติดตามการเดินทางของเต่าทะเลในประเทศไทย โดยใช้เครื่องส่งสัญญาณดาวเทียมในการเก็บข้อมูล แต่สำหรับการติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณดาวเทียมครั้งนี้ เป็นการทำงานวิจัยและติดตามการเดินทางของแม่เต่าทะเลครั้งที่ ห้าสิบสอง ของดอกเตอร์ก้องเกียรติ